สวัสดีครับผม BOOMz Crayfish นะครับวันนี้พบกันอีกคลิปนะครับรีวิวตัวคอนโด3คลิปที่ผ่านมานะครับก็เป็นคลิปรีวิวคอนโดไซส์มินิ แล้วก็คลิปล่าสุดนี้ก็คือการต่อท่อนะครับต่อเกลียวนอกเกลียวในของกล่องคอนโดนะครับวันนี้ก็มา test นะครับ test โดยผมเอาน้ำใส่ไว้เป็นเวลา1คืนนะครับ ดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำ เราทำแบบนี้ครับทุกกล่องเลย test น้ำว่ามันรั่วซึมหรือเปล่า อันนี้นะครับ ทุกอันเลยนะครับเรา ใส่ไว้1คืนครับโดยระดับ ถ้ามันต่ำกว่าที่ เกลียวในนะครับที่เราตั้งไว้เห็นนะสีฟ้าๆเนี่ยครับ ก็เราพาไป อัดซิลิโคนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ระดับน้ำนะครับ อันไหนที่ว่าต่ำกว่านะครับก็คือมีการรั่วซึม ถึงแม้เราใช้ ซิลิโคนทาไว้ครับที่เกลียวในแล้วก็ ใช้ ตัวเทปพันเกลียวนะครับ แต่มันก็มีโอกาสนะฮะ ก็ เล็กน้อยครับ นี่ครับ ใส่ไว้ครับ1คืนเดี๋ยวจะรู้เลยครับว่าน้ำลด หรือเปล่า ส่วนใหญ่นะครับที่ผมทำเนี่ย ก็น้ำนะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่รั่ว เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าวิธีการอัดซิลิโคนเวลามันรั่วซึมทำยังไงนะครับ พบกันนะครับวิธีการอัดซิลิโคนเวลากล่องรั่วซึมนะครับ ก็ กล่องนะครับที่เราใส่เกลียวนอกเกลียวในไว้อัดซิลิโคนนะครับ นี่ฮะตัว ปืนอัดซิลิโคนนะครับแล้วก็แต้มตรงนี้นะฮะ แต้มปืด นะครับดันไปข้างหน้า แล้วก็ ดันไปต่อครับ ขอบข้างใต้นะครับที่เป็นเกลียวนอก เราพยายามอัดขอบนะครับอัดขอบไว้ ซึ่งบางทีนะกล่องที่ว่าเราไปกระแทกแบบนี้มันจะมีรั่ว นี่นะครับไล่ซิลิโคนนะครับ เป็นที่เรียบร้อย นี่นะครับ สังเกตได้ว่าเรา อัดขอบนะครับ หมดเลย หลังจากนั้นก็คือพาไปตากแดดไว้นะครับสัก 10-15 นาที แล้วก็เทน้ำอีก1คืนนะครับ มันเป็นเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากแฟนเพจนะครับ BOOMz Crayfish ก็ BOO ครับ M ตัว Z เว้นวรรคนะครับ K Fish CRAYFISH นะครับ หรือว่าจะติดตาม Subscribe นะครับ YouTube ก็อัปโหลดคลิป อุปกรณ์วิธีการทำอุปกรณ์แล้วก็กุ้งก้ามแดงรวมไปถึงกุ้งสวยงามนะครับในอนาคต ตอนนี้ก็มีจำหน่ายอาหารนะครับ อาหาร กุ้งก้ามแดงและกุ้ง crayfish นะครับ รวมไปถึงแร่ธาตุด้วยสามารถสั่งเข้ามาได้ครับทางเบอร์โทรใต้ วิดีโอเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ